นี่ผมก็นี่แง่เพียง อุดหนุนบาทเท่านั้นผมแจกรหัสวีนะครับ รหัสนี่ผมรหัสนี่ก็ผมนะ พูดผมเลยว่ะ ไม่1,000 บาทเลย เปิดพันไม่หนึ่งพันเป็นพันพมายนะครับ เงินหมื่นพูดเยอะ นี่มาให้ ไอ้นี่นี่เน็ตนี่นั่นว่านะครับ นี่มาให้นะไอ้นี่นี้ นุชพูดเยอะ พูดถึง เลี้ยงน้องตัว หารหัสนิ่งไม่หน่อย นี่นะรหัส เนี่ยรหัส นะคะนี่เอกมัน แล้วว่า ไปดูที่นุช ไปดูที่อะไรนั่น นี่นี่นั่นว่า นี่พูดเยอะว่ะ กองหนกก็มี กองลมใจกระเป๋าสะพาย ล่มโนรีบเอบอด ปืนพูดเยอะปืน1,000 บาทเติมเนี่ยไม่ ถ้าไม่เติม1,000 บาทไม่คุ้มหรอก นี่ตัวละคร พูดเยอะ ผมแจกรหัส ขึ้นเล็งโมด้วย ไม่รู้ที่นุชมีหัว นี่หมวกก็มี มากกว่ามีนี่ มากกว่าพมอย นุช พูดเยอะ นี่มาด้วย นี่พูดเยอะ นี่ นั่นหนึ่ง พอเพียงเท่านี้ แจกรหัสวีนะครับ